ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะมองว่าการเกิดสนิมเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เพราะว่าเราเห็นการเกิดสนิมได้ทุกที่ แต่ถ้ามันไปเกิดกับโครงสร้าง มันจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก สะพานถล่มคอนโดมิเนียมถล่มเกิดจากการที่เหล็กเสริมข้างในเนี่ยเป็นสนิม จากปัญหาที่เกิดขึ้นในโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็เลยเป็นที่มานะครับเราจะวิจัยพัฒนาสินค้าอะไรที่สามารถจะมาแก้ปัญหาการเสื่อมสภาพ เพื่อให้โครงสร้างมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ปัญหาการเกิดสนิมนะครับจะเกิดหลักๆเลยก็คือพื้นที่อุตสาหกรรมหรือพื้นที่ชายทะเล เกลือที่เรารู้จักกันเนี่ยที่อยู่ในน้ำหรือในดินเป็นศัตรูตัวสำคัญของโลหะหรือเหล็กเลย เราก็มีการวิจัยพัฒนาตัวอลูมิเนียมอโนดขึ้นมา ก็จะมีการใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นท่าเทียบเรือแท่นขุดเจาะ เสร็จแล้วเราก็มีการต่อยอดกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานและเป็นที่มาของการพัฒนาคอนกรีตอโนดก็แค่ไปติดตั้งเสริมกับเหล็กผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะทำงานจ่ายกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดการครบวงจรขั้วบวกและขั้วลบพอเกิดการครบวงจรก็จะเกิดกระแสไหลเข้าไปจากตัวอโนดเนี่ยไปที่เหล็กโครงสร้างทำให้เหล็กโครงสร้างเนี่ยไม่เกิดสนิม ตัวที่2ก็จะเป็นสีชนิดพิเศษที่ไปทำปฏิกิริยาความชื้นครับเมื่อไม่มีความชื้นการเกิดสนิมใหม่ก็ยากมากครับถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถยืดอายุโครงสร้างได้มากขึ้น สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเวลาที่มากขึ้น แทนที่เราจะต้องมาเสียเวลาในการที่จะต้องซ่อมแซม แต่ถ้าเป็นการซ่อมบำรุงเนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยกว่า และสามารถทำควบคู่ไปกับการใช้งานต่อไปได้ เราลองคิดเอาว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถยืดอายุโครงสร้างบ้านเรือน หรืออาคารสำนักงานต่างๆ ก็มีความเสี่ยงน้อยลง มันน่าจะเป็นการดีกว่า ที่เราจะลงทุนเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น และการลงทุนนั้นก็มีความคุ้มค่าเชิงเศรษฐกิจอยู่ด้วย เมื่อมีการซ่อมแซมใหญ่อาจจะต้องมีการทุบทำลายโครงสร้างเก่า เราจะสามารถประหยัดทรัพยากรได้มหาศาลเลย พอเราเป็นบริษัทวิจัยพัฒนาของคนไทย ลูกค้าในช่วงแรกเนี่ยจะมองว่าไม่น่าจะสู้กับสินค้าจากทางอเมริกา ทางยุโรปทางญี่ปุ่นได้ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็มีการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปให้ลูกค้าทดลอง เพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยลูกค้าไม่สามารถทราบได้เลยว่ามันเป็นจริงไหมจนกว่าเขาจะได้ทดลองจริงๆ จึงมีการเรียกว่าร่วมทดสอบกับหลายหน่วยงาน บางที่เนี่ยทดลองกันอยู่ 3 ปีเขาถึงสรุปว่าให้เริ่มใช้ได้ คือการเป็นบริษัทนวัตกรรมเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้เราจะมีวันหนึ่งไหมที่จะมีคู่แข่งตามเรามาทัน คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปขัดขวางเขาไม่ให้ตามเรามา แต่สิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องพัฒนาต่อไป กว่าเราจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ยเราก็ผ่านมาเป็น 10 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งถ้าจะเข้ามาก็ต้องมาด้วยความเร่งครับ เพราะว่าเราก็จะมีการพยายามทิ้งห่างคู่แข่งไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเราหยุดปั๊บมาทันเราแน่นอนครับ